ครับ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ ช่วงเช้าประมาณเก้าโมงครับ คุณยายลงมากินน้ำเสร็จ เขาก็จะขึ้นไป ครับ ครับคุณยายก็ ยายทองพูนเขา กินหญ้าอิ่ม วันนี้เขาก็เลย ออกมาเดินเล่นครับกับ สถานที่ตรงนี้ ครับ จะหลกหญ้าสั้นๆกินครับ สร้างบรรเทาอาการ นี่ครับ คุณยายก็จะกินอย่างนี้ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ เป็น วันที่ คุณยายหลังจาก อาการป่วยเขาก็ดีขึ้น นิดหน่อยแล้วครับ ก็ระหว่างนี้ วันนี้หญ้า ตัดมาก็หมดไปสวนหนึ่งแล้วครับ กินได้เดือนเดียว ก็พรุ่งนี้น่าจะไปหาซื้อหญ้าเนเปียให้มาบดให้เขากินต่อนะครับ นี่ก็เลยไม่ค่อยมีหญ้ากิน ให้เขาลงมาเขาก็ เล่มหญ้าสั้นๆตรงนี้นะครับ ชอบกินอย่างนี้ครับ ครับนี่ครับคุณยาย ครับท่านคุณแม่ ใจดี กับที่ ติดตามมาโดยตลอดนะครับต้องขอขอบพระคุณ นะครับ ที่ ได้ช่วย เป็นสะพานบุญให้กับคุณยาย ทองพูนมา ก็ น่าจะ ดีขึ้นนะครับ นะฮะ ทุกวันนี้คุณยายก็ ป่วย อาการเขาก็ดีมากแล้วครับคุณป้าครับคุณยายคุณแม่ครับที่ ที่ได้อุปการะให้กับคุณยายทองพูน ได้ช่วยเลี้ยงดูมาเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยายทองพูนมาโดยตลอดนะครับ นี้ก็ เขาลงมากินน้ำครับ อากาศวันนี้ก็เย็นหนาวนะครับ คุณยายไม่กล้าลงอาบน้ำ อากาศเย็นไม่ให้ลง คือกำลังหายไข้ใหม่ๆครับ ก็อย่างนี้แหละครับเนี่ยกิน ยาแห้งๆเล่มยาสั้นๆนะครับ กิน นะ ครับมาไงครับควานเล็กก็ น้องใหม่ ใกล้จะออกลูกหรือยังครับ นี่คุณยายไม่มีลูกกับเขาหรอก ท้องแห้งอย่างนี้ ถอยละถอยไป กลับคืนไป เอ้ย ไป มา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  มามาเบนมา เร็ว มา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 เลยมา มาเลยมา ครับนี่แหละ ภาพสถานการณ์ ที่บ้านยางหัวไปลมก็แห้งแล้งอย่างนี้ หญ้าก็ไม่ค่อยจะมี กินหรอก มันเป็นปลาน้ำท่วม ทุกครั้งคุณยายจะลงมาจาก กินน้ำเสร็จเขาก็จะขึ้นมาเล่มหญ้าตรงนี้ เพื่อ เป็นความสุขของเขาครับ กินแตยาเนเปียเบื่อ ไม่ค่อยอยากกินเมื่อเช้านี่ไปวางลงเป็นกองยังเหลืออยู่ไม่กิน ครับอยากเล่มหญ้าอย่างนี้ครับ ครับต้องขอขอบพระคุณท่าน เอฟ ซี ทั้งทุกท่านนะครับ ที่ได้อุดหนุนอุปการะ ให้กับคุณยายมาโดยตลอด ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ก็ดีใจที่ได้รัก และคิดถึง กับคุณยายทองพูนมาโดยตลอด นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงครับคุณแม่ กับคุณ ป้าที่ได้ติดตาม คลิปนี้มา ขอขอบพระคุณมากที่ช่วยเลี้ยงดูมาโดยตลอด อันนี้ก็เน้นแล้วก็ต้องเน้นอีกครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ครับ อันนี้ก่อนครับผม จะ ให้เขาไป เอาไปให้เขาที่อยู่ของเขา